สีสวยสีสวย
คันไหนตุ้ยอ่ะพี่ลูกน้ำ
หลังนี่แหละ
ครับข้างหลังไอ้ตุ้ยคนรูปหล่อบอกด้วย
เดี๋ยวก่อนตีตรงขอถ่ายรูปก่อนนะ
ผมตั้ง
ไม่ต้องยุ่ง ขออนุญาตผมยัง
เนี่ยผมขออนุญาตครับ
3 2
เดี๋ยวมันชก
มาแล้วตุ้ย ตุ้ยกับโก้ผีกลัว เป็นเพื่อนกับมุ้ยผีค้าง
ยังไม่ถึงเวลาปล่อยก่อน
คอมเมนต์ใครคนนั้นก็จะ ร่วงหมดอ่ะ คนนั้นร้องไม่ได้คนนี้ยืนไม่ดี คานกับเอกกี้ตลอด ไปออสเตรเลียมากลับมาแข่งคลังฝุ่นซ้อมก็ไม่ซ้อม
ถ่ายรูปกับลูกหล่อบอกไว้เลย
ระวังนะคะไปแล้วนะ
อ้าวเดี๋ยวดูใกล้ๆหน่อยคุณนาย
5 4 3 2 1
ไป เอาคนที่ต้องปล่อยเลย
ด่ากู ลงเลยนะ
เนี่ยเดินไม่ไหวก็จะเดินมาอีก
กูว่างไง
กูอยากเดินออกกำลังหน่อย
สนามนี้จบนะคุณนายบอกจะเอา ล้อตัวใหม่ เราให้ลองตรงนี้ก่อน คุณนายบอกสนามนี้จบนะไม่ต้องมีถ้วยนะแค่จบนะ คุณนายสั่งล้อตัวใหม่เลย
ไม่ต้องเดี๋ยวผมหาซื้อเอง
นี่ติดเอกเนี่ยเอกเขียนเนี่ยติดมากตอนนี้ เทปที่ทำมาอีกครั้งสองครั้ง
อะไรฮะ โอ้ เทป
เทปนะทีเดียวนะวันนึงเลย
อ๋อวันหนึ่งเทปเดียว
ทำสะสมอ่ะ
ถ้าแกไม่ติดด่าน
ไอ้ก็
ครับผม
มึงสั่ง
เหมือนเดิม
พูดไม่ทันอย่างนี้ไง สี่แยกตรงไป พูดไม่ทัน
นิ้วดีกว่า ป๋าชี้อย่างเดียวดีกว่า
ซ้าย
เอออย่างนี้
เนี่ย
เออ
ฟังคำพูดเชื่อมือ เนี่ย สมองจะสั่งพูดถูกแต่มือเนี่ยเลี้ยวซ้าย
เออ
ซ้ายพ่อมันเหี้ยแม่งชี้ขวาเฮ้ย ไอ้นี่
พี่พาอันนี้จะเป็นประจำใช่ไหม เป็นประจำ
ถ้าไม่ได้นะนู้นนู้น
ไปมันปลอดภัยไม่เอาแม่งแล้วทั้งความตกน้ำขึ้นเขาเหี้ยอะไรเอาหมดแล้วสบาย ไม่มีสบายสบาย
เองจะลำบากเลย